อยุธยาเลยเห็นว่านครสวรรค์กรุงเทพมันจะมีป้ายบอก
น้ำนะ ขึ้นชื่อมากนี่ ดูกุ้งเลยกุ้งมาอย่างนี้เลย
ครับก็สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ และยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ NT Rider นะจ๊ะ วันนี้ก็ ออกจากบ้านช้านิดนึง เรากำลังจะไปกันที่อยุธยาครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง 30 นาทีแล้ว35 แล้วอะ เราเพิ่งออกจากบ้านกันฮะเป้าหมายของเราก็คืออยุธยาฮะ เราจะไปร้านประจำฮะก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวผักหวาน หน้าวัดสุวรรณดารามนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวผักหวานหน้าวัดสุวรรณนี่ขึ้นชื่อที่สุดแล้วในอยุธยาครับ แต่ตอนนี้ คือ อุณหภูมิล่าสุดที่ดู 32 องศาตายตายตาย <laughs> ขับรถออกจากบ้านที่ 32 องศา <laughs> โอ้โห ดีอะ แดดกำลังดีครับ <laughs> กำลังร้อนครับ ร้อนมากด้วยครับ ครับก็เดี๋ยวจะไปอยุธยาถ้าออกจากตัวบ้านผมก็จะออกเส้นนี้ฮะ ก็คือ วิ่งจาก หนองจอกครับผม มาตัดคูซ้ายเนี่ยแล้วก็มาออกเส้นถนนนิมิตรใหม่ฮะ ก็เดี๋ยวเราจะยูเทิร์นไปฝั่งนู้นแล้วเราก็จะวิ่งเส้นตรงนิมิตรใหม่แล้วไปยาวเลย โอเค อ่ะยูเทิร์นแล้วเรียบร้อยคราวนี้เราก็จะไปยาวครับไปถึงลำลูกกาฮะ ถ้าเป็นรถยนต์มันก็ไม่ใช่ปัญหาเราสามารถวิ่งขึ้นมอเตอร์เวย์ฮะแล้วก็ไปโผล่บางปะอินได้เลย แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เราก็ต้องเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราจะไปลัดเข้าคลองเจ็ดกันฮะ ฮะหลังจากที่เราวิ่งจากเส้นนิมิตใหม่มาใช่ไหมเราก็จะมาชนเนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่าลำลูกกาคลอง7ฮะ ซึ่ง ถ้าเลี้ยวขวานี่ก็จะไปทาง นู่นแหละไปทาง ไปออกนครนายกได้ไปออกหนองจอกได้ไปออกอะไรได้ฮะตรงนู้น แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยมันก็จะไป เส้นนี้มันจะไปสุดที่ดอนเมืองนะ แต่เราจะไม่ไปฮะ เส้นนี้ก็คือใช้ทางหลักๆเลยก็คือ ไปสุดที่ดอนเมืองโอ้โห ทำไมรถมันติดจังวะ <laughs> เที่ยง52แล้วฮะ จะถึงกี่โมงวะ ฮะเราก็จะเลี้ยวขวาเนี่ยฮะไปเลยตามทาง เราจะไปเส้นของ7ธัญญะฮะ แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ต้องมาเส้นนี้นะจะออกสายเอเชียจะออกอะไรถ้าอยู่แถบนี้นะถ้าเป็นรถยนต์มันก็อย่างที่บอกครับไม่ใช่ปัญหาไปขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วก็ออกไปได้เลยแต่เราเป็นมอเตอร์ไซค์เราก็ต้องเลาะไปอย่างเงี้ยแหละ แล้วเราก็วิ่งตรงยาวเลยเนี้ยคือ ใครจะใช้ก็ ระวังนิดนึงนะฮะทางก็จะเป็นเนี่ย <laughs> อย่างหนึ่งเลยทางเป็นอย่างเงี้ย เกิดจากอะไรครับเกิดจากสาเหตุก็รถบรรทุกครับผมรถบรรทุกวิ่งเยอะนั่นแหละครับก็ต้อง ดูแลตัวเองด้วยครับใช้ถนนเส้นนี้ รถบรรทุกค่อนข้างเยอะฮะก็ต้องขับไประวังตัวเองไป ระวังถนนไปด้วยนะเพราะว่าหลุมมันเยอะมาก เราก็ต้องจอดเติมน้ำมันแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้ออกจากบ้านลืมเติมน้ำมัน เอา โอเคครับเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ ออกเดินทางต่อฮะ แล้วก็ดูแลให้ดูรถให้ดีๆ ดูรถดูถนนให้ดีๆฮะอย่างที่บอกไว้ว่า เนี่ยเมื่อกี้แดดเปรี้ยงๆใช่ไหม ตอนนี้แบบเฮ้ยมันร่มแล้วอะ อากาศคล้ายๆฝนจะตกอะมันแบบอ้าวๆ <laughs> ไม่ได้เตรียมเสื้อกันฝนมาด้วยนะอย่านะ ฮะหลังจากวิ่งมาจนสุดสายเนี่ยเราก็จะมาเจอตรงเนี้ยฮะที่เป็นสะพานเนี่ย ข้ามไปยาวๆเลยเห็นตรงนู้นไหม น่ะถนนพหลโยธินนะฮะแล้วก็ไปมิตรภาพไปสระบุรีครับผม เนี่ยป้ายจะอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเลี้ยวซ้ายกรุงเทพอยุธยาตรงไปเห็นไหม คือเส้นเนี้ยมันก็ยิงตรงเข้าอยุธยาได้เลยมันก็จะสะดวกตรงนี้ฮะมันไม่ต้องไปอ้อมเข้าทางสายเอเชียฝั่งนู้น ผ่านไป50กว่านาทีแล้วฮะ เราก็กำลังจะเข้าที่นิคมโรจนะ ถ้าวิ่งตรงไปสุดเส้นนี้ก็จะเข้าอยุธยาเลยแต่ถ้าจะไปสายเหนือสายเอเชียก็ออกนี่ครับเนี่ยกรุงเทพเนี่ยออกนครสวรรค์เส้นนี้แล้วก็วน กลับไป โอ้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมง35 บ่ายโมง35 นาทีเรามาถึงอยุธยาใช้เวลาเดินทางไปทั้งหมด ชั่วโมง จากบ้านมา ก็โอเคอยู่นะ <laughs> เพราะตอนออกจากบ้านมันเที่ยงครึ่งอะเนาะ ตอนนี้ก็บ่ายโมง บ่ายโมง35บ่ายโมง36แล้ว จากนี้ก็ไม่ต้องวอกแวกไปไหนฮะยิงตรงยาวเข้าเกาะเมืองอยุธยาเลย โอเค ช่วงนี้ก็เงียบเหงาเนาะ หลังจากที่มีโควิดระบาดก็ดูเงียบๆ <laughs> ปกตินักท่องเที่ยวจะเยอะครับรอบเกาะเมืองเนี่ยจะมีฝรั่งปั่นจักรยานเต็มไปหมดเลย เอาจริงๆก็เลยแบบว่าเฮ้ยอะไรวะ แดดร้อนเปรี้ยงๆแต่ฝรั่งมันชอบแดดเมืองไทยเว้ย <laughs> ฝรั่งก็ชอบแดดเมืองไทยฮะเขาปั่นจักรยานแบบ เนี่ยแดดอย่างเงี้ยเขาปั่นเฉยเลยเขาไม่สนใจโลกเลยเต็มเกาะเมือง ก็ดีนะบ้านเขาไม่เคยเจอแดดอะเนาะ โอเคครับถึงแล้วฮะ8 โมงถึง3 ทุ่มร้านเปิดเหรอ ก๋วยเตี๋ยวผักหวาน มีตาฮาลาด้วยเพิ่งสังเกตนะเนี่ย เออเว้ยเป็นตาฮาลาเว้ยเพิ่งสังเกต เดี๋ยวดูว่าคนจะเยอะหรือเปล่า <laughs> เกือบน่าจะ มีแก๊ปอ่ะมอไซค์จอดได้ไหมตรงนี้ ได้นะ คือ โอเคฮะถึงแล้วครับผม มาถึงตอนบ่ายโมง 42 นาทีก็ใช้เวลาไปชั่วโมงนิดๆชั่วโมงกับอีก10 นาทีฮะชั่วโมงเศษ เดี๋ยว ฮะตอนนี้เราก็มาจัดการอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเข้าไปกิน อะไรข้างในแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวผักหวานก็อยู่ตรงทางเข้าวัดสุวรรณเลยนะฮะวัดสุวรรณดารามครับผม ร้านนี้ขึ้นชื่อ หลักๆเลยที่ชอบมาแล้วชอบกินที่สุดก็คือเห็ดทอด กับผัดไทยอร่อยมาก หิวแล้ว แล้วฉันกินอะไร
ก็ผัดก็กินด้วยกันไง ผัดไทยกุ้งแม่น้ำยำผักหวาน
ใครมากินร้านนี้แนะนำฮะ
มีประโยชน์ด้วย เขาบอกว่า
เมนูแนะนำเลยจากใครจากผมนี่แหละชอบมาก
เข้าไป เดี๋ยวแปะเพจร้านไว้ให้แล้วก็สั่งนี่ไป แล้วก็สั่งนี่ไป อืม ไม่มีแล้วนะครบแล้วแหละ <laughs> เออ
คือตอนนี้ก็ยังเที่ยวอยู่ใน ช่วงที่โควิดระบาดอยู่นะ แต่คนเยอะมากฮะ <laughs> ยังไงก็เข้ามาก็ดูแลตัวเองนิดนึงนะแมสเมิร์ดอะไรก็ใส่แล้วก็ มีเจลล้างมือเตรียมมาด้วยก็ดีครับผม ป้องกันตัวเองหน่อยถึง วันเนี้ยนะที่ถ่ายเนี่ยขอบคุณครับ ก็คนก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ ยังไงก็ดูแลตัวเองนิดนึง <laughs> อย่างว่าร้านนี้ค่อนข้างจะขึ้นชื่อนะในเกาะอยุธยาก็ และที่สำคัญหลีกหนีความร้อนมานั่งเนี่ยในห้องแอร์เย็นๆสบาย โอเคแล้วก็เมนูแนะนำก็อย่างที่บอกนะเห็ดทอดต้องมาแล้วต้องสั่งนะมาแล้วต้องสั่ง ของมันต้องมีนะมาแล้วต้องกิน มาแล้ว
ทำให้หมด
ตอนนี้ก็ที่มาจะมีเห็ดทอด แล้วก็กุ้ง อันนี้เป็นผัดไทยกุ้งแม่น้ำฮะ ขึ้นชื่อมากที่นี่ <laughs> ดูกุ้งเลย กุ้งมาอย่างนี้เลยเนี่ย มาตัวอย่างนี้เลย แล้วก็มี อันนี้ลองสั่งกินใช่ไหมเขาเรียกอะไร
ก๋วยเตี๋ยวแกง
ก๋วยเตี๋ยวแกง เหลืออีกอย่างหนึ่งยังไม่ครบก็คือว่ายำหรือว่าอะไรนะผักหวาน ยำผักหวาน มายัง มาพอดี โอเคนะครับ นี่มาแล้ว
ได้ไป ต้องใส่ตะเกียบเอาตะเกียบออกหน่อยนึง
หลังจากที่เราทานอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะ เราก็เตรียมตัวไปกินของหวานกันนะ ไปคาเฟ่ อันนี้ก็จะชิลอยู่อยุธยาสัก 3-4 โมงเนาะค่อยกลับบ้านฮะ ก็อย่าลืมครับก๋วยเตี๋ยวผักหวาน อยู่หน้าวัด อะไรนะสุวรรณดาราม
ลาลาลา
สุวรรณดารารามโอ้โหพูดยาก วันนี้ก็จะมีชื่อเสียงเรื่องจิตรกรรมฝาผนังถ้าใครนึกไม่ออกให้นึกถึงภาพที่ มีการชนช้าง ของแล้วก็เรื่องราวของสมเด็จพระนเรศวรนะฮะก็อยู่ที่วัดนี้หมดเลย <coughs> เป็นวัดเก่าแก่ อันนี้ก็ อยู่หน้าวัดเลยใครจะมาก็ลองมาดู แต่วันนี้อาหารก็อร่อยนะ โอเคนะ เรามานี่ก็ บ่ายโมงครึ่งนะมันจะ บ่ายสอง แล้วแต่คนยังเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆคนเยอะครับวันอาทิตย์ โอเค ปิดร้านเปิดตั้งแต่ 8 โมงปิด 3 ทุ่ม เดี๋ยวเราไปละ
ร้านค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะ <laughs> เมื่อก่อนมาไม่ได้มานานนะ ถ้าใครกลับไปดูคลิปเดิมๆตอนที่ว่านั้นตอน นู้นขี่500มานะ <laughs> ก็หลายปีอยู่นะ พอมารู้สึกว่า อะไรๆมันเปลี่ยนไปเยอะ <laughs> ไม่รู้รสชาติขนมจะเหมือนเดิมหรือเปล่า
เห็นไหม แสงมันส่องมาทางไหน
ฮะตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:21 น.กำลังจะ 4:30 น.นะ เราก็ได้ออกจากร้านต้นมะม่วง ก็ถึงเวลาที่จะต้องกลับแล้วครับก็ก่อนกลับก็ จังหวะดีเนาะคือ แดดก็จะร่มลมตกหน่อย <laughs> ไม่เหมือนเมื่อตอนกลางวันซึ่ง แดดแรงมากครับผม ก็ยังพอได้ขี่รถเดี๋ยวเราไปขี่รถวนเล่นดูข้างในฮะ นี่ฮะใครจะมาก็อยู่เนี่ยตรงข้ามกับ สะพานพุทธไทยสวรรค์ฉะไกลใหญ่ฮะ เปิด GPS มาก็น่าจะรู้นะ แล้วก็ร้าน ผักหวานที่พาไปดูที่แรกครับผม ถ้าใครมาไม่ถูกให้เปิด GPS มาที่วัดสุวรรณนะครับ โอเคไป ฮะตอนนี้เราก็ขี่รถวนกรอบ เราก็ขี่รถวนเกาะเมืองก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปกลับออกทางเดิมมันแหละ ดูโบราณสถานช่วงนี้มันยังพอขี่รถเล่นได้อะ เพราะว่าแดดมันเริ่มร่มแล้ว ก็ร้านอาหารหลาย ๆ ที่ในอยุธยานะครับ ก็จะ เข้าร่วมโครงการ ช่วงนี้ก็จะเข้าร่วมโครงการก็คือ อะไรนะคนละครึ่ง แล้วก็เราชนะ ก็ใครที่จะมาเที่ยวหรือมาหาของกินช่วงนี้ก็เนี่ยกำลังดีเลยครับที่ใครที่อยากจะใช้สิทธิ์ก็เข้ามาได้เลยเนาะ ของขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งของอยุธยานะคะ ก็คือ โรตีสายไหม แต่เราไม่ได้ซื้อหรอกวันนี้ <laughs> เราไม่ได้ซื้อกลับหรอก สวยดี ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยนะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ได้ยิ่งดีครับผม ก็เดี๋ยวจะอาจจะต้องห่างๆทริปไปสักพักหนึ่ง ใครที่ ชอบดูติดตามช่องของเราแล้วก็ดูคลิปของเราก็ต้อง แจ้งกันก่อนว่า พอเข้าหน้าร้อนนี่ช่วงทริปผมก็จะหายไปเยอะ <laughs> การขี่มอเตอร์ไซค์เริ่มจะแบบจะน้อยลงนะครับ เพราะว่ามันเริ่มร้อนละ เราก็จะนอนอยู่บ้านเนี่ย นั่นแหละครับ โอเคครับก็วันนี้ก็1วันกับเกาะอยุธยาก็ประมาณนี้ฮะ ครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ไปแล้ว กลับบ้านเราดีกว่าปะ เราต้องออก